เสือก เข้ามาเสือกอะไรกับสลิ่มเขาอีส้มเน่ามึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยควายให้ดร.มัลลิกาอยู่ตรงกลางระหว่างสลิ่มกับส้มเน่าเนี่ยกูไม่มีทางที่จะอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเลือกได้ค่ะระหว่างสลิ่มกับส้มเน่ากูเลือกที่จะอยู่กับข้างสลิ่มกูไม่มีทางที่จะเลือกอยู่ข้างส้มเน่าอีควายขนาดส้มมึงยังเน่าเลยแล้วจะให้คนอื่นเนี่ยเขาไปนั่งยัตนานอะไรได้อะตลกบ้าเสือกจริงๆเลยแล้วมึงจะไปนั่งหยุมหัวสลิ่มได้ยังไงสลิ่มล้วนเป็นคนที่ดีและใช้การได้ทั้งนั้นเลยแล้วพวกมึงเนี่ยถ้าเกิดโง่มึงก็ไปพัฒนาตัวเองซะก่อนเป็นบัวใต้น้ำใต้ตมมึงก็ต้องพัฒนาตัวเองซะก่อนก่อนที่จะมานั่งไฟกับสลิ่มตลกพวกมึงนี่มึงให้กูอยู่ตรงกลางระหว่างส้มกับสลิ่มเพื่อ เออไอพวกนี้ก็แปลก กูไม่ใช่ช่อชะบวย ไม่ใช่ช่อชะบากูไม่ใช่อีป้าเจี๊ยบ มึงจะได้ให้กูเข้าข้างพวกมึงเนี่ยควายจริงๆเลยมึงก็ไปหาแม่มึงมาปกเกล้าปกปกกระหม่อมสิไปไปหาอีป้ามึงไปไป มึงไปหาแม่มึงนู่น